เนี่ยแบบที่เดิม
กลางนะครับ
ที่เดิมว่าอยู่ตรงกลางเหรอ
เออ เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อาจจะได้ balance กัน
เออโอเคครับ
โอเคไหว้ไหว้สวยๆ
ปวดชนมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ แฟนๆ รอคอยกันมานานวันนี้ก็เป็นแบบจุดเริ่มต้นอีก step หนึ่งที่ดีค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ได้น้องใหม่มา
ใช่ วันนี้ก็ถือว่าแทบจะ full team ละอะมาเห็นหน้าค่าตาน้องๆ ทุกคน
อ่ะพี่ไลฟ์เป็นยังไงบ้างกับบทบาทครั้งนี้
ครับสำหรับไบรท์ที่มาเป็นบทบาทใหม่นะผู้กำกับซีรีส์โปรเจกต์เรียกแด๊ดสิธารก็จริงๆต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเอ่อด้วยความไรอยู่ในสายงานวงการซีรีส์วายมาก็หลายปีเนาะซึ่งอันนี้ถือเป็นอีก step ที่เราจะต้องมารับหน้าที่เป็นคนดูแลทีมภาพรวมของโปรเจกต์ซีรีส์ให้ให้มันเป็นในทิศทางที่เราอยากได้และแฟนๆอยากดูอืมก็ตื่นเต้นครับ
งั้นให้น้องๆแต่ละคนเรามาแนะนำหน่อยว่าแต่ละคนรับบทเป็นอะไร
อ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มที่น้องกันเลยแล้วกัน สวัสดีครับผมชื่อแสงเหนือนะครับรับบทเป็นสายธารในเรื่องเรียกแด๊ดสิธารครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม FlukePusit นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นศิลาครับ
สวัสดีครับ ผมซีซ่าภูดิตครับ รับบทเป็นเรื่อง
รับบทเป็นใคร
รับบทในเรื่องเป็นหมอกครับผม
สวัสดีครับ ผมทีเฟยชาครับ ในเรื่องผมรับบทเป็นแสงล่าครับ
สวัสดีค่ะ นานาค่ะ นานาคามิยะ รับบทเป็นเกลค่ะ
สวัสดีค่ะ เมย์เมฆการค่ะ รับบทเป็นเหมือนแฟร์ค่ะ
สวัสดีครับ แก๊ปจักรินครับ รับบทเป็นแม่เมืองครับ
เอ้ยเอานี่นี่
สวัสดีครับแปมเศรษฐนันท์รับบทเป็นจักริดครับ
และอีกท่านหนึ่งล่ะครับ
สวัสดีครับ
โฮซอก
ผมชื่อโฮซอกยินดีที่ได้รู้จักครับ
เฮ้ยอันนี้เรามีอินเตอร์หนึ่ง
ใช่ค่ะ มาจากเกาหลีเลย
จะสร้างสีสันยังไงวะ
จะมีบทตัวบทละครหนึ่งที่เป็นเกาหลีค่ะ เราก็ได้คุณโฮซอกมาร่วมแจมด้วยในเรื่องนี้ที่เขาเขาเคยเล่น King the Land มาก่อนด้วยค่ะ ก็เลยแบบได้รับเกียรติมาในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
งานนี้เราได้มีการเวิร์กช็อปกันไปแล้วหรือยังไงบ้าง
มีการเวิร์กช็อปมาแล้วครับ มีน้องๆทั้งทั้งสามคู่ของเราได้มีเข้าเข้าบทเข้าซีนแล้วก็ลองเล่นคู่กันแล้วก็เป็นยังไงถามน้องๆเด็กนักแสดงดีกว่าว่าเข้าคู่กันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าสำหรับเหนือนะเหนือเข้ากับพี่บุ๊กมาบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าชินรู้สึกสบายมากขึ้นครับผมแล้วก็หวังว่าเราจะมี moment มีแบบว่าเคมีใหม่ๆ สร้างให้ทุกคนเห็น แล้วก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม
สำหรับนานาเมย์นะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราเจอกัน แล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะปรับตัวยากแต่ความจริงแล้วไม่ยากเลย เหมือนเรามีอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนเหมือนกัน แล้วก็จูนกันง่ายค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเคมีที่ทุกคนตามหาเหมือนกัน
ตามหาเอง
ตายว่า
โอเคผมนะครับ ก็ผมกับดีเฟยนะครับ ก็เข้ากันได้อย่างดีครับ เพราะแบบน้องชอบกีฬาผมก็
เต็มยศเลย
ชอบกีฬาเหมือนกัน แล้วก็แบบเวลาคุยเรื่องเรื่องเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ยครับเล่นกีฬาใช่เข้าใจกันมากขึ้นครับ
อันนี้เราจะพร้อมเปิดกล้องเมื่อไหร่พอ spoil ได้ไหม
ภายใน ไม่กี่อึดใจนี้แน่นอนค่ะ แต่ภายในปีนี้
เอาภายใน
ไม่ไม่ work
เออแล้วเดือนก็ได้เอาเดือนคร่าวๆพอ
อ่ะเดือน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 
อ่ะเดือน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 หน้าละค่ะ
เดือนหน้า
ก็คือเดือนหน้า
ใช่ค่ะ
แล้วเราแบบมีแผนว่าเราจะออกอากาศประมาณช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าได้เลย
ดีขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรอยากจะ spoil ไหมพี่เขา spoil ได้ไหม
อุ้ย เรื่องนี้ก็จะแบบมีทั้งแบบ scenery ทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพด้วยอะค่ะ ก็อยากจะแบบพาเหมือนพาทุกคนไปเที่ยวด้วยแล้วกันเนาะทั้งภาคเหนือแล้วก็ หลาย ๆ ที่ที่ในกรุงเทพด้วยค่ะ
อยากให้ spoil ไร่ของพ่อเลี้ยงเลย
อุ้ย
ๆอ่ะงานถ้างานต้องให้พ่อเลี้ยง spoil ดีกว่าว่าไร่ว่าไร่ของ
เอ อ
วันแรกของเขาเป็นยังไงบ้าง
เขามีอะไรดีเออ
พูดพูดเท่าที่พูดได้พอ
ไร่คุณมีอะไรดีคะ
รอผมรอพูดไปเลย
มีพนักงานอะไรนะพนักงานดีทุกคน
คือเหมือนทีแรกเหมือนไร่เราก็จะเป็นไร่ที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์แล้วกัน แต่ว่ามันเหมือนธรรมดาธรรมดา วันหนึ่งพอเจอสายธารเข้ามาในไร่ เลยรู้สึกทำให้ไร่อะมีความพิเศษมากขึ้น
โอ
ใช่ แต่ว่าสถานที่จะวิวสวยแค่ไหน
้
แล้วก็โลที่ไหนจะต้องติดตามทีนึงนะครับ
เราเจ้าของไร่ดีหรือเปล่า
เจ้าของไร่อันนี้ถามน้องเนาะ
ดีนะ
ก็ดีก็ดีตามเนื้อผ้า
อ่ายัง
เออ
เราเราไม่เอาขายเขาเลยเหรอหรือว่าจะขายเขาอย่างเดียว
ไม่เดี๋ยวรอขายในอนาคตดีกว่าเดี๋ยวพี่ๆไม่มาสัมภาษณ์ผม
อ๋อ อ่างั้นนะสุดท้ายคุณทีมฝากหน่อยแฟนๆให้เป็นกำลังใจให้กับซีรีส์หน่อย
ค่ะก็ฝากแฟนๆทุกคนนะคะ ที่รอคอยด้วยเนาะแล้วก็ที่อนาคตที่เราจะแบบลงมาเล่นในบ่อนี้แล้วเราก็อยากฝากทุกคนฝากน้องๆฝากซีรีส์เรื่องนี้ให้ทุกคนฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนค่ะ ปีหน้าได้ดูกันแน่นอนค่ะ
อ่าแฟนเดี๋ยวฟังหน่อยติดตามช่องทางข่าวสารได้ไหม
ครับ
อ่าช่องทางข่าวสารแล้วก็การติดตามนะครับผมทุกช่องทางเลยครับ ทุกแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันนะครับ Your Dear Daddy The Series ครับผมเรียกแดสิธารได้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ับ
ครับ
นะคะขอบคุณนะคะ
เราจะเล่นทำท่าเล่นเดี๋ยวติดตาม
เออ โยนโจทย์
เรียกเรียกไลฟ์